อ๊อฟ ชนะพล รักหวาน 2 ปี เตรียมแต่ง ฮาน่า ลีวิส หายหน้าหายตาไปนานกลับมาคราวนี้ อ๊อฟ ชนะพล สัตยา พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจ หลังจากเปิดตัวรักครั้งใหม่ที่คบหาดูใจกันมานานถึง 1 ปี พร้อมกับยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า รักครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะลงตัวเท่านั้น แต่ยังได้รับการสนับสนุนจากแฟนละครเป็นอย่างดีเลยด้วย แล้วแต่คนจะมองนะครับว่าสิ่งที่ผมทำมันคือความสบายใจของผม คือกำลังใจของผม ผมจะได้ทำงานอย่างเต็มที่ และทำให้เรามีแรงผลักดันในการทำงานต่อไป อย่างแฟนคลับส่วนตัว ส่วนใหญ่ที่เข้ามาทักไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องฮาน่าเอง หรือแฟนคลับของผม เขาจะชอบมาแย่ชอบทักเวลาเราโพสต์รูปคู่ด้วยกัน ก็จะมีแบบส่งข้อความมาบอกว่าหวานกันจังเลย ส่วนในเรื่องของงานวิวาห์เรื่องข่าวดี ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า เพราะว่าในจุดนี้ให้มันพร้อมกันทั้งสองฝ่ายดีกว่า แต่ถ้าถามผมว่าอยากมีครอบครัวไหมก็อยากมี และคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว ท่านก็อยากอุ้มหลานเป็นเรื่องปกติค่ะ